สิ้นสุดเวลาการรอคอยค่ะพี่น้องสำหรับข้าวเหนียวนาปรังไก่น้อยลายอายุสั้นเนาะค่ะเนาะตอนนี้เขาหน้าปังของยายธรตอนนี้ก็สิได้อยู่ประมาณเก้าสิบเจ็ดมื้อค่ะพี่น้องก็คือเหลืองคับธงแล้วค่ะ ขึ้นชื่อให้อันดับหนึ่งเลยว่าเป็นข้าวเหนียวอายุสั้นที่สุดในบรรดาข้าวเหนียวทุกๆสายพันธุ์เด้อค่ะเด้อเพราะว่าตามที่เฮ็ดมานะพี่น้องพันธุ์อื่นก็จะร้อยวันขึ้น อันนี้ยายธรสิตีให้พี่น้องหนึ่งร้อยวันได้เก็บเกี่ยวเพราะปีที่แล้วร้อยห้ามื้อได้เก็บเกี่ยวแต่ว่าตอนนี้เก้าสิบเจ็ดมื้อนี่ก็อีกสามมื้อก็คือสิพอเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องเห็นบ่เหลืองเออเฮ้อครับธงเลยค่ะเนี่ยพี่น้องเฮ็ดได้ทั้งนาปีและนาปังเป็นข้าวเหนียวเม็ดใหญ่อ้วนๆเด้ค่ะพี่น้องนี่ล่ะสุใดมีหน้าดอนเหมาะกับที่นาดอน ต้นสูงประมาณร้อยสามสิบเซนค่ะพี่น้องเขาอันนี้นะพี่น้องเห็นบ่แต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับข้าวพันธุ์อื่นที่เป็นข้าวเหนียวนาปังนะพี่น้องซุ่มอื่นก็จะประมาณเห็นบ่กำลังกลมแต่ว่าข้าวเหนียวไก่น้อยน่ะสีเหลืองคับธงแล้วค่ะพี่น้องพร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องความแตกต่างเห็นบ่ข้าวเหนียวไก่น้อยลายเอามาอัปเดตสู่ฟังซื่อๆค่ะพี่น้องมื้อเกี่ยวจังเสียมาเบิ่งอีกค่ะ